ใายซิ่งคณะวังเด้อเฮ็ใสยซิ่งลายไก่ชิ่หอดแล้วเนาะโอ้ทั้งดุกชายกะใส่เห็ดเบี้ยเห็ดยางชอยกันแล้วพี่น้องเลยดุกชายกับบ้านี่กับคนเขาขับรถถ่ายชอย ด <c oughs> kind of ูกันยังเฮียงกันชะลอยอยู่ทางกรเป็นก้นห่วยพี่น้องเลยเนาะอันนี้ห่วยไง สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัตสุขสุคนบัตรสมองสุบอนพี่น้องเอ๋เนาะเอาเมื่อนี้พอแฟดกับออกมาหนะ้าพี่น้องเนาะฝนอ่ามาดูหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าอ่าายฝนลมหนาวพี่น้องเอ้ยพายุสีเข่ามาว่าสัน่นพี่น้องเอ้ยเนาะพอแฟดกันได้ออกมาหนะ้ามาเก็บกู้เขา่าให้มันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอัชิผ้ากันมาเก็บกู้อัชเชลเลอยู่ดอกพี่น้องเอ็มมาหนิเนาะอ่านาใต้ตัวนี้บบมิเทียงมิยังพี่น้องเอ็มเนาะเอามาอยู่เฮี่ยวมือเดียวดำมือเดียวเข่าประมาณสิบสอบปีใดมันได้พี่น้องเนาะปีใดโบได้กัดเจ็ดสอบแปดสอบนี่ละพี่น้องเอ็มปีใดบ่งามเนาะพี่น้องเอ็มแล้วก็คือเห็นข่าวทางเบาบอดทางเบาลิพี่น้องเนาะก็คือพ่อของเบาบอดเบาลินี่แหละ เสียพี่น้องเนาะหรือว่าเสียชีวิตนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยก็เสียใจน้ำพอน้องแฝดก็ได้ทีมงานเนาะพี่น้องเอ้ยอาจีโบ้ได้ไปซอยเวียกทางเบาลิแล้วก็บ่าวัดพี่น้องเอ้ยมาเนี่เนาะอ่ากระเป็นมืออื่นเนาะพี่น้องเอ้ยพอน้องแฝดไปอ่าซอยเวียกทางเบาลิบ่าววัดก็ระเป็นมืออื่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ะเลยคุยกับเพิ่นเพิ่อนยู่มือเสาร์นี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า พอแฟดเห็นคลิปดูววเข้าไปเบิ่งคลิปก็น้ำตาจนไหลเพื่อแล้วพี่น้องเอ้เนาะแบบเขาเห็นแล้วอีต้นนะะพี่น้องแบบโอ้เห็นแล้วนะมือแต่ว่าเขาเห็นเมื่อวานนี่คือตอนเศร้านะคือวันยังเรายังหันแพงดีๆอยู่นะพี่น้องเอ้เเขาบวกิดว่าเราสิไปไว้แบบนี้นะพี่น,องงน้องเอ้เนาะที่เห็นเราดีดีอยู่ยังไปรักษาไปป่นไปปัวอยู่สน,นะพี่น้องเอ้เนาะ พี่น้องเอ้ยเสียใจพอน้องแฝดเสียใจน้ำเบาบดเบาลิแต่เมือ่อมือวันทิศวันสันพี่น้องเนะาะในธรรมบาวัดว่ามื่อวันทิศเป็นมือทรงสก,การ์ดเนาะพี่น้องเอ้ยอาจทีเป็นมือมืออื่นวันเสาร์มือคื้อวันทิศเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะสองมือนี่แหละสิได้ไปซอยเวียดทางเบาลิแล้วเบาบดพอน้องแฝดก็ได้แล้วกลับไปทรงสก,การ์ดทางพอเพิ่นเลยไปกินตรงกินทานนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่ะ พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินทานนําทางพอเบาลิอ่าหรือว่าอยากผากพอแพดไปก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็สิมีอ่าแม่แม่ผู้เพิ่นซื้อดินให้20ใบั่นละเพิ่นก็ผากกินทานนําอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้ออื่นพอแพดสิไปอ่าซอยเวียกทางเบาลิพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบอดอ่าพี่น้องก็ทางบ่าวบดเบาลิแล้วก พาพ่อไปปิ้นไปปวัวกันลายบอนลายที่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางเบาลิเพิ่นกัทําใจทําใจน้าแน่นะพี่น้องเอ้ก็คือว่าละว่าทําใจอยู่บบฮอดแบบเฮาตั้งรับตั้งตั้งรับอะไรนี่ตั้งรับจะได้กับอันนั้นอยู่แหละพี่น้องเนาะจะได้กัจากช็อกเติบลแล้วแหละเนาะพี่น้องเอ้พอพยพรแผคิดว่าแต่ละคนนะ พี่น้องไงจะได้ก็สู้ๆแหละผากเป็นกำลังใจเบาลิและเบาบอสพี่น้องเไงเนาะอสิมีเสียงล้มในเด้อพี่น้องเไยเนาะเสียงล้มแล้วก็เสียงรถปั่นเข่าพี่น้องเไยเนาะอ่าพอพนมถปั่นเข่าในหน้านี้อ่าผู้ใดก็เขียวปั่นเขียวเกี่ยวย่านพนย่านพายุเข้ามาพี่น้องเก็บเข้ามากู้เข้ามาแล้วก็เกี่ยวแล้วก็อันปั่นพี่น้องเไยเนาะพอแพร์อสิโบได้ปั่นดอกพี่น้องเไยเนาะมันเก็บไว้ปั่นบัด เก็บกู้บัตที่เดียวจะได้ปั้นนะพี่น้องเอยเนาะเดี๋ยวพอต้องแฝดกับสีไายคลิปไายทําบรรยากาศทางไปนาใต่อหละพี่น้องให้เบนนิ้งให้ชมอีกตัวเนืองพี่น,องงน้องเอยเนาะอ่าเพราะว่าเอาเป็นมื่ออื่นพี่น้องเอยเนาะสะไปซอยเวียกไปกินทุง่งกินทานันแหละพี่น้องเอยเนาะน้ำพอเบาลิ่เนาะพี่น้องเอยกะ คือเบาลิบาได้คอยลุยงานหรือว่าบาได้ไปน้ำกันช่วงสองสามมื้อหรือว่าช่วงในในทิศนี้แหละพี่น้องเลยเนาะเบาลิกับเบาได้คอยไปเบาบอดกับเบาได้คอยออกก็คือว่าอยู่น้ำพ่อแม่พ่อแหละดูแลพ่อประสันแต่ก็อยากแบบอยากอยู่ใกล้พ่อพี่น้องเลยเนาะพอเราก็บู้อาการของพ่อนะพี่น้องเลยเนาะพอแพทย์ก็เคย บุญนอกพรรษาหันก็เคยว่าไปเยี่ยมพ่อเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่เห็นแล้วนะพี่น้องพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนมื้อนะไปเยี่ยมพ่อเพิ่นซื้อผลไม้ไปโลนึงพี่น้องเนาะว่าสิไปเยี่ยมเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเอ้ยกยังบ่ได้เห็นเลยนะจากนั้นมาก็บ่ได้ไปเลยนะพ่อนตกแฝดก็ได้อ่าแล้วก็พ่อเพิ่นอยู่บ้านนาซายนี่เทื่อนึงตอนเพิ่นออกมาหาหมอหั่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้เว้าได้คุยกับเพิ่นอยู่เนาะ พี่น้องเอ้เนาะถือว่าขอให้เพื่อนไปสวรรค์สั้นผ้าและไปบอลสุกสบายพี่น้องเอ้จะไดนก็ได้เอาคลิปนี้พอน้องแขกกะมิแต่ว่าสีไป่ายบรรยากาศทางไปให้ไปน้าเนาะพี่น้องเอ้ไปหน้าใต้ให้พอน้องเอ้ FC เบิ้งเนาะกับบุญมิยังไล่พี่น้องเอ้ถ้าผิดพลาดประการใดพอน้องแขกก็ต้องกราบขอโทษขอภัยพอน้อง FC บัดสุขสุขคนเด้อพี่น้องไปพี่น้องบอกว่าหลายใ้ฮะคลิปนี้กับไปเบิ้งน้ำกันเลยพี่น้องไป ลงหน้าใต้พี่น้องเงยมาดิอากาศอุ่นๆลงหน้าใต้เพื่นใดเนาะจ้างเข่ามือนนาคุนคุณเขาลงคุณน้องคุณลูกกะข้าจะขึ้นแค่ลูกกะไ่จ้า,ม,ามันมันเนอะอาพี่น้องเงยชิลงไปคนเขา่ามัดข่าวอยู่น้ากุดเพิ่งก่อนมาด้เนาะ อาหารกับยังเกลียวอยู่ลงไปฮุบพุ่นให้มันแล้วจตัจงขึ้นมาอยู่วงเดียววนนันนี้นี่พอแฝดกัหยุดเบียกหยุดงานหนึ่งมื่ออีกแล้วพี่น้องเลยเพิ่นมาขับรถไทยให้ผู่มัดใส่กานมันจังแล้วไว้มายืนถารถพี่น,อนออ้องเลยเนาะพอเราแฝดกันลังขับรถมาพากันลงหน้าใต้พุ่นแดดมืดเนี่ยแต่พาสบายดีเดี๋ยวสดีงามเศร้าๆพี่น้องเลย ของมือวันศุกร์คนะือเก้าี่นนองเนะล้าบริสามพอร์ตคนตุ้มหัวหนาออกแล้วเดี๋ยวนาะลมเย็นวีวีเลยลมพัดวีวีม,บบมากหน,นี่หนั่งมุกอยู่นอ่องกระตายตุ๊กากตนเฮียนอีกมือนี่อยไปค่อยไปค่อยไป วานี้เห็นดุกทรายเป็นขับรถได้นี่อ่านั่งยงดีเด้อโอ้ชินลังได้อยู่นี่ปีง่ายลูกว้าวสวัสดีป้าลุงนะกวนนี่เออทนเนี่ยปาเนี้นั่งจังบ,งบมันหมนดนะลูกเนาอ้โอ้ยยันเลยหยันยยันเล ไปเก็บกู้หน้าใต้แกเ,เพื่อเต็มรถนึงเนาะนี่ห้าสี่นเอาเลงไปมุ่งบ่าห้าสี่เอาเอข่ามาเลี้ยงไว้เลยพี่น้องเลยถ้าว่าห้าสี่เอาแผลตอกแผลต่างก่าย่านแบบมันออกเพื่อเอาแงมันเข่าเปียกเนาะเอยเอาเครื่องเนี่ยไปคือวัดคดินบนนา่าห,ห,าหา้เอางี้ยไว้ค่ะเพราะว่ามันเอางอกก้อนช้าพี่น้องเลยเพื่อจะได้ปั่นเน,นะาะเสดกุนทางพี่น้องเลย ใได้าคนทางสบายดีพอเสร็จสิงอำเภอขับรถอีกทีละหนึ่งมือพี่น้องเลยมือนี่กะพาตันลงหน้าใต้บนเด้อเนาะลงไปให้มันแล้วซักมุ่งหนก็ได้จ้างคนงานไปเกี่ยวให้พี่น้องเลยเพราะว่าอยากให้มันแล้วแต่มาอยู่ตรงเดียวเพราะว่ามันไปไทยไม่ง่าย เดียวเลยเนอะก็มาคนงานมาแน่เกี่ยวไว้เ้ผู้เดียวกันนี่ไล่ให้หนึ่งเลยน้ำลายแท้อันนี้จว่าข้ามาจักไะสบายดีสยเตรียมโรอรเจ้ามือนีใช่เลยาึ้นมอคนอรบุ่นทางนี้น่พ่อนั่งรถเื่อง่ะ เ็มรถน้องมดีกับพี่น้องเลยทางด้าแกุมุนมกเนี่ยนี่จเป็นนจะอะไรั่บโอ้โหวกไหนพวก่นะนี่กี่บ้านี รอบทงหน้าพี่น้องเลยเข่าซุกเต็มทงแต่ละทงนนเนาะแรงซือ้ออยู่บุกอ๋อมากระเซกเอามากระเซกนี่พ่อแท็กเอามากระดิ่งแกมุมี่คุ่น่ะหัวลมกระเซกเ้อหัวลมนี่นะคยังได้มาหาเล็กหัวลมหัวหนาออกแล้วพี่น้องเลยหัววานนี่น่ะลมลมหัววานนี่น่ะ พาย,ยุ่าพาย,ยุคุณละอองวานพาย,ยุแวบ,บมีคนกรดวงกระวังได้ทางลังกันเ้อตรงนี้นะขนทางก็ยังมี้เลกคิตมน้ำอย่นอหนิถึน้ำ็นต้มชุดนทางเลยพีนอเลยดีเบอร์โหดชุดๆ ้านเขารถไฟโ่ฮดรถบนบ้ากเขาอ๋อานี้กระตดัดเอาวะนี่ฮะพี่แม่์กตัดได้เบ่งนี่เนาะาตัดกระตัดตัดกตัดยงกระเซตกระเจาอย่างเ้ยอันเดเนระพี่เนาะคุณกระตดัดอยู่เนาะตอนนี้กะ จะเป็นเผ่าหน้า้านเนาะเป็น้านเอาเป็นทัเอาไปนนี่ลานก็นลงมาน้านหกมกอาจะไปเวไปอยู่กูวิดบอบิดบอ,อน่าน Những nắng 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 đi nắng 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 nó nắng nó nắng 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 รถบรถได้ไงโอ้ดุมเป็นดุมเนาะมืเรบางมเยอ๋อแนเป็นดุมแล้เนาะรถถอดไปได้ลยเอ้้้ยเฮ้ยโอ้ย่านังกับข้าเจ้าปั่นข่าอยู่คุณเนาะอไรี่เนาะรถปั่นเข่าขุดบันน้ำแลก็มี บ้นนปันกาเกี่ยวไปมืเข้าไมองตรงๆแก่อนมาเลยมานาพี่กิมาก่อนเหามาก่อนเฮมาก่อนเลิกงานนะพี่เมื่อวานบอ๊ะือเอ็ง เอาคนง,งานบอเอาแน่ผูวเอามากเกี่ยวซอย,อยนั่นมันนานแล้วได้ผิดหวว่าอยู่แล้วก็ออกัดกไ่แ้วพี่น้องเลยไก่ชิ้หอด้วเนาะโอ้ใช้ดุซายกะใส เห็ดเลี้ยเห็ดยางช้อยกันนะพี่น้องเลยดูชายแต่ว่านี่กับคนเขาขับรถถ่ายช้อย เราฟันเข่าพี่เนาะอันเนาะเคนเราราถอดได้นุ่นนี่บิ่งวุ่นอยู่ไม่เราดูด้วยดูกันนั่งเฮี้ยงกันชะล่ออยู่ทางก็เป็นก้นหวยพี่น้องเลยเนาะอันนี้หวยง่วยโอ้ หอดแล้วพี่น้องเลยลนะออหอดแล้วเนาะอัอออนนี้หอดจุดหมายปลายทางเรียบร้อยเลยปึ๊บปึ๊บว้าอปึ๊บอ่าโดนเป็นโต้นึงนี่พอดูเหตุเหตุเลยบ่้ง พี่น้องเอ้ยป่าลังลงจากรถลวดๆแบบนี้เอตัวไม่หมอบุหรอกมาเล่นอะน้องกันเกรยกัอยู่เทียงอยู่นณะยู่มือแตะมือนี่แต่แต่คนขนาดยังบ่ได้เห็นอยังไงพี่น้องเอ้ยลงมาจากรถกันเมื่อก่อนเนี่ย อย่างนี้เนาะเกี่ยมามัดเก็บกู้ให้มันแล้วพี่น้องเลยเอาตองยู่แลยนะสักสามกำก็ได้สามกำสี่กำแล้วมัดแล้วก็มาเอาอีกหน้านี่สิบูไม่เถียงพี่น้องเลยเนาะหน้าโบลายดอกสี่ห่าให้พี่น้องเลยเกี่ยวพอดีแล้วเมื่อเดียวแหละกะจะเก็บกู้ให้มันแล้วนะพี่น้องเมื่อนั้นเป็นจ้างจ้างเขาเจ้ามัดอยู่หาแสนมาสั่งหาแสนปลายพี่น้องเนาะ นี่แหละเลีเ้ยนกับน้องคนป่าพพี่น้องเลยเ,เกี่ยวมือเดียวดำมือเดียวนะพี่น้องเลยเข่าประมาณส,มสิบสิบสอบบางปีทำมันได้กันบางปีกัเจ็ดแปดสอบเนาะพี่น้องเลยนี่แหละกัดสิพากันไปอยู่ในโฮมเมทพี่แล้วเดี๋ยวสีเอารถไทยมาพี่ม,กกมัดก่อนแตมันมีทางรถก่อนไปยังลงยังยังยังอันนี้สิเป็นเข่าเจ้านี่

พี่น้องเ,เนาะมาัดคิดว่าอยากเก็บกู้เห็นมันลนะแล้วนะแล้วเอาสีกองไว้พี่น้องเลยเนาะกองไว้กับแถวๆนี้ละกองไว้ยันพายุเข่าแล้วก็หาผ่าใบมาคุ้มไว้่าวัดคุ้มว้พี่น้องเลยพายุเข่าแล้วมันสีงาอีกนะอยากกู<ๆ>้อยากเก็บเห็นมันแล้วอ้<ๆ>นานั่งนี่ละพี่น้องวอนนี่ละเป็นเทียงเป็นนั่นก็ได้วอนพักวอนเสาร์ก็ได้น,นั่นนี่ก็นนบช<น>ีบมีวอนพักเนาะแม่น ักนเศ้าเดียวออมตวาสิลงมือมัดเลยพี่น้องเหจะได <contamination. S 2> <are> ้กับไม่ห็นหมันล้วนี่แหละทอดพุทธลลยพี่น้องเอต้นนั้นอเียงเถียงเขเจ้าอะนะนาเดียกันเฉพาะตัวเกียวนี้ทังนี้กับพี่ฮอดห้วยฮอดปลาเนาะพี่น้องเอ้โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอ โตลาไปก่อนจะใดก็ฝากก็ไล่ก็แซรกก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอีกคือเก่าพี่น้องเลยเนาะสบายดี